วันนี้จะมาแกะจุ่มอะไรครับแม่บี
นี่ครับ มีสามกล่องเป็นแบบตุ๊กตาเบบี้ที
เบบี้ที
แล้วก็อะไรอันนี้อ่ะเรียกว่าอะไรนะบีม
น้ำมิ
น้ำมิ
นอมมินอมมิ
ขอแกะอันนี้ได้ไหม
นอมมิ
ได้
อ่ะมาแกะ อันนี้อะไรครับเบบี้ทีเหรอ
เบบี้ทีหัวโตครับ
ฮะ มีหัวโตด้วยเหรอ โอ้ทำไมมีหลายเวอร์ชั่นจัง เบบี้ทีหัวโต ห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ด
เราพูดแบบนี้ประจ
เฮ้ยห้ามมองด้วยห้ามมองห้ามมอง ห้ามมอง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 
ำฮ่า สีขาว
อุ้ย
เฮ้ยตัวอะไรครับ
โอ้น้องวัว
อ้าวมีซิปด้วยนะ
ใช่
โอ้ยตาเล่
<laughs> ตาหมุนได้
อ่าหมุนตาเขาดีๆสิ
ตาเขาใหญ่มากเลยอะ
ตาเบลตาเบลอ๋อเขาเป็นพันตาโตครับพันตาโต
เฮ้ย นี่ซิปใส่ของได้
วัวเหรอ
เป็นวัว
อ๋อใส่ของได้นิดนึง
แต่ดูไม่เหมาะกับการใส่เลย
เออจะใส่อะไรได้เยอะแยะมากมายนะ
ดูลำบากกว่าใส่อ่ะ
เออนั่นแหละสิเอากล้องต่อไปเลยดีครับ
อันไหนครับ
มา
น้องวัวหัวโต
กล่องนี้จะได้อะไรเนาะ อ๋อเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว อุ้ยอุ้ยตัวนี้มันแบบสลิมสลิมแท้
เฮ้ย
อะไรครับ
อะไรอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
ไหนขอดูก่อน
ตาเปลี่ยนได้สามสี
อุ้ยหน้าเขาแบบเบลมากเลยอ่ะเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับเนี่ย
ผู้หญิง
เป็นหมี
ผู้หญิง
ไหนไหน
จริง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 
อ๋อเอ้า
ตาเขาเปลี่ยนได้
เหรอเฮ้ยเท่อะ
เออ
นี่ อ่าอ่า น้องเขาหน้าหวานมากกล่องต่อไปครับกล่องสุดท้าย ให้แม่บีแกะ
แม่แกะนะ
เออ
น้องจะแกะ
นี่แม่บอกว่า
สังเกตลูกตา
อุ้ยสวยอ่ะ
น้ำกิ้ง
อุ้ยมีน้ำทำไมไม่ถ่ายไว้อ่ะ
ไม่ได้ถ่ายตอนแกะตอนนอ้น
โอ นี่แม่เขาแกะแต่ไม่ได้ถ่ายอืมอ่ะ
ไม่คิดว่าจะได้ตัวนี้ไง
เฮ้ยตัวอะไรเนาะอุ้ยอันนี้ใหญ่มากเลยอะทุกคน มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไรครับ ได้ตัวเหมือนข้างหน้านี่เปล่าหูยาวอะ
จบแล้วมันจบแล้ว
สีอะไรครับ
ไม่ให้แม่ดู
<laughs> ไม่ให้แม่ดู
เออมันไม่ใช่อ่ะ
ไหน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 สีอะไรดูเร็ว
มันเหมือน
สีขาวอะ
ตี
สีขาว
บีบีบอก secret เดี๋ยวป๊าดูก่อนว่ามันใช่ secret จริงเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเทียบตรงกล้อง
น่าจะ
ไหนเอากล้องมาให้ป๊าดู
น่าจะตีเข็ด
Secret เปล่าบีม
ไม่รู้อะดิ
ดูก่อน
ไม่เคยเห็นด้วยตัวนี้
ดูก่อน
ไหนใครรู้ช่วยบอกทีตัวนี้ใช่ secret ไหม
ไม่ secret
ไม่เคยซื้อ
ใช่ป่ะ
ไม่ secret
มา
ไม่ secret เหรอเงี้ยว
แต่ทำไมมันไม่เหมือนอ่ะ
นี่ปลาชอบตัวนี้ตาเขามีน้ำอยู่ข้างใน
แปลก
นี่ทุกคนดู เป็นไงมีน้ำด้วยตัวเนี้ยปลาชอบ เจ๋งอ่ะ
เก่งนะ
อืม
ราศีแม่ด้วยราศีแพะ
อืม
นี
นี่ทั้งหมดที่เราแกะมาสวยงามครับทุกคน
่ น่ารักมาก
ใครชอบตัวไหนเม้นบอกด้วยนะสี่ตัวนี้ใครชอบตัวไหนบ้างเม้นบอกด้วยบีมชอบตัวไหนครับ
เนี่ยตัวนี้
อ๋อตามีน้ำแม่บีชอบตัวไหนครับ
ชอบตัวนี้เหมือนกัน
อ่าชอบเหมือนกันตัวนี้
<laughs> มีน้ำแล้วก็ชอบกระต่ายด้วย
อ่า อืม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
กระต่ายน่ารัก สวัสดีค่ะบ๊ายบาย